一瞬に出会った三つの心は折れることない正義の印さ。 Just like
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมิกอีกแล้วเนาะกับในเกม Vanguard Zero นั่นเองเนาะวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวเนาะการ์ดสายใหม่นะครับสำหรับ clan ชาโดนะครับ ก็ส่วนของการ์ดเนาะที่เราจะมาทำรีวิวในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีแค่ใบเดียวนะครับก็คือจะเป็น True Revenger Dredging Web Dragon นั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็น Dredging Form Dragon เนาะนะครับที่เป็นเกรดสี่นะครับผมนะอ่าเดี๋ยวขอดู โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ call ตัวนี้นะครับมาตรงนี้ เนาะนะครับส่วนของใครที่เราเจอนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเบอร์บิลด้าเนาะนะครับอ่าโอเคสำหรับสายฮาร์โมนีนั่นเองเนาะถามว่าการที่การ์ดใบนี้มาเนี่ยคือมันทำให้สายนี้เนี่ยนะครับเก่งขึ้นมันก็เก่งขึ้นเนาะโดย skill ของมันเลยนะครับไอ้เจ้า Legend Web Dragon เนี่ยคือมันเป็นการที่สามารถไว้ใช้นะครับในตอนปิดเกมได้นั่นเองเนาะเพราะว่า skill ของมันเนี่ยคือมันสามารถ stride นะครับเป็นตัวมันเองนะครับตลอดเวลานะครับจนกว่าค่า cost เราจะหมดนั่นเองเนาะนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีของการ์ดใบนี้นะครับซึ่งท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับถ้าสมมติเราใช้การ์ดใบนี้เนี่ยนะครับในตอนปิดเกมเนี่ยการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราขอ ride เป็นตัวนี้เนาะ นะซึ่งซึ่งข้อเสียของการ์ดใบนี้ก็คือไอ้ส่วนของการจ่ายค่า cost ของ skill ของมันเนี่ยคือมันใช้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับใช้ทั้ง soul นะครับใช้ทั้ง counter blast ใช้ทั้งการ์ดบนมือนะครับใช้ทั้งการ์ดในสนามนะครับซึ่งมันเป็นการที่ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าใช้ค่า cost ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะท่านผู้ชมแต่ว่าในส่วนของการปิดเกมเนี่ยผมคิดว่าการ์ดใบนี้เนี่ยนะครับมันเป็นการที่ปิดเกมได้ดีมากๆเลยนะครับตาท่านผู้ชมถ้าค่า cost เราพอนะครับนะเออผมขอพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะครับถ้า cost เราพอนะครับการ์ดใบนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่สามารถใช้นะครับในตอนปิดเกมได้โหดมากๆเลยเนาะนะครับนะสำหรับการ์ดใบนี้นะอือฮึอ่ะดูฝั่งตรงข้ามกันดีกว่าเนาะ <laughs> นะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับของเกมนี้เนาะนะครับของการรีวิวการ์ดใหม่นะครับของเกมนี้นั่นเองเนาะนะครับผมนะอ่ะ โอเคไม่มี trigger นะสำหรับฝั่งตรงข้ามก็เกมนี้เนี่ยก็จะปิดนะครับในสิ้นเดือนนี้นั่นเองเนาะนะครับตอนเวลา เก้าโมงห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะครับนะก็ใครที่อยากจะกลับมาเล่นก็กลับมาเล่นกันได้เนาะนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไลฟ์เป็นตัวนี้เลยเนาะนะครับเพื่อเป็นการส่งท้ายนั่นเองเนาะนะครับอ่ะไลฟ์ไป
燃え上がれ怒りの炎。荒れ狂う憤怒の念で目に映るものすべてを焼き尽くせ。ライル発動。リベンジレイジングフォームドラゴン。
ก็ยังเทพเหมือนเดิมเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะ call ตัวนี้นะครับมาตรงนี้ อ่าแล้วก็กด battle เลยโคตรเท่นะท่านผู้ชมครับนะอ่าโอเคโจมตีไป Second Check โอเคไม่มี trigger ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะนะครับ แล้วก็ตีใส่ แป๊บหนึ่งนะ เราเอาโอเค โอเค เราตีใส่ vanguard ไปเนาะ นะ อ่าโอเค ก็ฝั่งตรงข้ามก็สี่ damage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
スタンドアンドドロー。手札がちょっと多いです。
อ่าฮะ อ่าโอเคนะครับ กดจบเนาะ ก็ soul ของ stride นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคือเราสามารถปิดเกมฝั่งตรงข้ามเขาได้แล้วนะ เออเราจะ stride เป็นเดจิมแบบเลยก็ได้นะ แต่ว่าการ์ดบนมือของเราเนี่ยถามว่าพร้อมไหมก็พร้อมนะ อ่ะ เดี๋ยวเรา stride เป็นเดจิมแบบเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย soul ของเรามีกี่ใบ soul มีสองนะครับ ซึ่ง soul เรามีสองใช่ไหมเอ่อการ์ด ก็มีอยู่นะ อ่าโอเค เดี๋ยวเรา stride เป็น Djinn Wrap เลยไหม หรือว่าจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่เปิด stride ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อเป็นการจั่วการ์ดขึ้นมือเนาะ หรือว่าเราจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะ อืม อ่า ถ้ามั่นใจว่าเราสามารถปิดเกมฝั่งตรงข้ามเขาได้ เราก็เป็นตัวนี้เลยก็ได้นะ อ่า จะเสี่ยงดีไหม เพราะว่าถ้า ถ้าสมมติเราเสี่ยงเนี่ย เราก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้ได้ไงนะครับ อืม อ่ะอ่ะอ่ะเสี่ยงเสี่ยงดูนะครับ แล้วก็เอา นั่นสินะ ทิ้งใบนี้กับ พี จี ลงไปนะครับ
ストライドジェネレーション。
อ่า ลงมาอย่างยิ่งใหญ่อีกแล้วใช่ไหม อ่ะ โอ้โห น่าจะทิ้ง Stardust ลงไปเนาะเมื่อกี้ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ call ตัวนี้นะครับ มาตรงนี้ อ่า ถ้าเราจะ call ตัวนี้นะครับ มาตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องเอาตัวนี้ออกไปถูกต้องไหม อ่า ถ้าเราจะ call ตัวนี้ลงมาตรงนี้ เราก็ต้อง อืม ซึ่งตอนนี้เนี่ยปัญหาของเราคือไอ้ส่วนของการที่เป็นเผ่า Abyss Dragon เนี่ยคือเรามีน้อยไงนะครับ บนมือคือเรามีน้อยนะครับ ซึ่ง อ่า ในแผนนะคือผมคิดว่าผมจะเอาตัวนี้นะครับ ลงมาตรงนี้เพื่อ call ตัวนี้นะครับ ลงมา เอ่อ เอาไงดี อ่า ถ้าตอนนี้เนี่ยคือเราสามารถ stride เป็น Djinn Wrap Dragon ได้สองครั้งไงนะครับ ซึ่ง อ่า ลำบากเราอีกแล้วใช่ไหม นั่นสินะ อืม อ่ะ นะครับ เสี่ยงเสี่ยงดูเนาะ อ่ะ นะครับ พอตรงนี้มาตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ใช้
スキル発動。
อ่ะ เอาตัวนี้นะครับ ลงมาตรงนี้
スペリオル。
อ่ะ แล้วก็ใช้ skill
スキル発動。
อ่ะ เอา Djinn Form ขึ้นมือ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะ call ตัวนี้เนาะนะครับ มาตรงนี้ แล้วก็ อ่า call Stardust นะครับ มาตรงนี้เนาะ ซึ่ง ซึ่งเราไม่ต้องใช้ skill ของ Stardust นะครับ อ่ะ กด battle ไปเลย นะฮะ อ่ะ ให้ตัวนี้นะครับ boost แล้วก็ตีใส่ไป อ่า ฝั่งตรงข้ามได้ draw trigger นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ โอเค ให้อ่าเดจิมแวบนะครับ ตีใส่ไป เราจะได้ใช้ skill หรือเปล่า อันนี้นี่แหละคือปัญหานะครับ <laughs> นะ อ่า heal trigger นะครับ ส่ง power ให้กับอ่าตัวนี้เนาะ ฝั่งตรงข้าม พี จี มีไหม โอ้โห ปิดเกมเลย โคตรแย่เลย เดี๋ยวผมไปถ่ายอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับ อ่า เอาตอนที่เราใช้ skill ของไอ้เจ้าเดจิมแวบดากอนเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะ ครับก็กลับมากันอีกรอบหนึ่งเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะ call ตัวนี้นะครับ ลงมาตรงนี้เนาะ แล้วก็ call heal trigger นะครับ ลงมาตรงนี้เนาะนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ call heal trigger นะครับ อีกใบหนึ่งเนาะ ลงมาตรงนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่ารอบนี้เนี่ย เราจะได้ใช้ skill ไหม แต่ส่วนตัวคิดว่าก็อาจจะ ไม่ได้มั้งเนาะ <laughs> นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราให้ฝั่งนี้นะครับ ตีใส่ฝั่งนี้ไปก่อนเนาะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้ vanguard เนาะนะครับ ตีใส่ไป Second check Third check โอเคนะครับ ไม่มี trigger ได้ใช้ไหม โอเค ได้ใช้แล้วนะครับ รอบนี้ฮะ อ่ะ limit break คือ อันนี้ก็คือจะเป็นการถอด soul หนึ่งใบเนาะ แล้วก็ทำการทิ้งการ์ดนะครับ ที่เป็นเผ่า Abyss Dragon เนาะ ลงไปหนึ่งใบนะครับ จากบนมือเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งตัวนี้นะครับลงไป อ่า แล้วก็ทำการเลือก retire rear guard เนาะสองใบนะครับ ซึ่งผมจะ retire ตัวนี้ออกไปเนาะ อ่า ลงมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็จั่วการ์ดขึ้นมือเนาะ ตัวนี้ไอ้เดี๋ยวให้ vanguard นอนนะครับ ตีใส่ไปเลย อ่า ใช้ skill อ่า เป็นการได้รับความสามารถนะครับเมื่อกี้เนาะ อ่า heal trigger ส่ง power นะครับ ให้กับ ฝั่งนี้ อ่า มีการป้องกันอีกไหม โอเคนะครับ ปิดเกม อ่า <laughs> ได้ draw trigger อีกนะ
僕を熱くさせてくれるファイターはどこにでしょう。
คุณผู้ชมครับ อันนี้คือการรีวิวเนาะการ์ดสไตล์ใหม่เนาะสำหรับ clan Shadow นะครับสำหรับสาย Revenger เนาะถามว่าเป็นไงบ้าง อ่าส่วนตัวคิดว่า Legend Web Dragon เนี่ยคือมันก็เป็นการที่ปิดเกมได้ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือถ้าสมมติค่าคอร์สของเราไม่พร้อมเนี่ย อันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อเสียของการ์ดใบนี้แหละนะครับ เพราะว่าอ่าค่าคอร์สของเจ้าการ์ด Legend Web Dragon เนี่ยคือมันเป็นการที่ใช้ค่าคอร์สเยอะนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อเสียของ Legend Web Dragon นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นข้อดีของเจ้า Legend Web Dragon เนี่ยมันก็จะเป็นการที่ปิดเกมได้ดี มากๆเลย ซึ่งไอ้เจ้า Djinn Wrap Dragon เนี่ยก็เหมือนกับ Djinn Form Dragon เนาะแต่ว่ามันต่างตรงที่ค่า cost ของมันแค่นั้นนะครับ อันนี้คือการรีวิวเนาะการ์ดสไตล์ใหม่เนาะสำหรับ Clan Shadow นะครับสำหรับสาย Revenger นั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะนะครับสำหรับการรีวิวเนาะก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกคนด้วยเนาะนะครับที่มาดูการรีวิวการ์ดใหม่ๆนะครับของเกมนี้เนาะนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามนะครับจนถึงคลิปสุดท้ายเลยนะครับนะสำหรับเกมนี้เนาะนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมเนาะกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเนาะเพื่อติดตามนะครับการรีวิวเกมใหม่ๆนะของช่องของผมไว้ได้เนาะนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมแล้วก็ขอขอบคุณจริงๆด้วยนะครับบ๊ายบายครับ